ดีค่ะวันนี้หนูมาซื้อเสื้อ
ตอนนี้เราอยู่ในช่องอะไรกันคะ
นี่น่าเดินเร็ว
<laughs> NinNai Channel ค่ะ น้องนินปิดแมสดีๆก่อน ตอนนี้เราอยู่ในช่อง NinNai Channel วันนี้เราจะพาน้องนินไปซื้อเสื้อ เพราะเราเราจะไปถ่ายแบบกันนะคะ
แน่ค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะเพื่อนๆ เราอยู่กันที่บิ๊กซีนะ ว้าว
ได้เลยนะ
เห็นป่ะเพื่อนๆมีเยอะมากเลย แต่เราไปดูกันนะคะ เราไปซื้อดูกันนะ <laughs>
แม่น้องนายตามหมวดนะ
นินอย่าพาวิ่งสิลูก
นี่ไงใจให้เพื่อนน้อง น้องคิดว่าน้องวิ่งเหนื่อยมาก
เจ้านาย เจ้านายครับ
สวัสดีครับสวัสดีค่ะ
ไปเร็ว ไปเร็ว เจ้านาย เจ้านาย ไปเร็ว ไปเร็ว ไปดูพี่นินกับย่าเร็ว กับน้องนินก็ได้มาซื้อโดนัทนะคะ ตอนนี้มีโปรโมชั่นนี่นะ
เดี๋ยวหนูจะไปกิน
น้องนินซื้อได้
เดี๋ยวหนูจะไปกินหมูนะคะ
<laughs> นินจะไปกินหมูกระทะ แล้วเดี๋ยวเราไปดูเสื้อผ้าน้องนินนินกันที่บ้านนะคะ ไปกันเลย
ไปดูต้นกันเลย
<laughs> โอเค
บ๊ายบาย
เดี๋ยวเจอกันนะจ๊ะ แล้วก็ตอนนี้น้องนินได้มาอยู่ร้านหมูกระทะนะคะ น้องนินก็จะตักอะไรนะ แตงโม
แตงโม
อ่ะน้องนินใช้ที่คีบเลยค่ะ
ที่อยู่ไหน
ที่คีบอยู่นี่ เอาอะไรก็ได้ค่ะ เส้นนี้ก็ได้
เป็นนะ คุณแม่ขายจิ๊บให้หน่อย
ที่คีบได้ไหม นินทำอะไรคะ
กินเพื่อนวายค่ะ
นี่นะคะเพื่อนๆ ว้าว อร่อยไหมคะ
อร่อย
กินอะไรอีกเนี่ย
บ๊ายบาย
น้องนาย นาย ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ร้านแม่น้ำหมูกระทะนะคะ
แม่ค่ะแม่หลา
แม่น้ำเหรอ โอ้ วันนี้เราไปหลายที่เลย
อยากกินเป็นไฟต่อ ไฟแบบ
นี่นะคะเราก็ถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ว้าว ชุดนินนินซื้อมาใหม่จากบิ๊กซีสวยไหมคะเพื่อนๆ <laughs> ว้าว อันนี้ก็คืออีกชุดหนึ่งนะคะ เพื่อนๆ อันนี้คือซินโดเรลล่านะ อันนี้ซื้อที่บิ๊กซีเหมือนกัน แล้วก็น้องนินนินซื้อโดอะไรมานะ
โดนัท
เบาๆซื้อโดนัทมานะคะ
โดนัท
ตอนนี้เป็นโปรโมชั่นคนละครึ่งซื้อ สิบสอง ชิ้น จ่ายแค่ครึ่งเดียว วันนี้น้องนินก็จัดมาเลย สิบสอง ชิ้น เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะเพื่อนๆนี่นะคะ
โดนัท
น้องนินก็จัดมาเรียบร้อยแล้ว น้องนินถือ present หน่อยค่ะ อันนี้ของ Mister Donut นะคะ
ไข่
เป็นโปรโมชั่นเนาะเพื่อนๆ
ไข่
วันนี้
นะคะ
เราก็ขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมติดตามช่อง
นินนาจาแนล
NinNai Channel อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องนินนินด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะเพื่อนๆ กินโดนัทแล้วอย่าลืม
แฟนฟัน
แปรงฟันนะคะ
แล้วตาปวนป่าหนูแฟนฟันมาแล้ว
โอ้หรอ อุ้ยฟันขาวเลยวันนี้แปรงฟันแล้ว อย่าลืมติดตามช่อง NinNai Channel ด้วยนะคะเพื่อนๆ บ๊ายบายค่ะ เดี๋ยวน้องนินจะพาไปเที่ยวกันใหม่วันนี้เราไปหลายที่เลย บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย สวัสดีค่ะ